ใช่เป้าหมายใช่เป้าหมาย confirm confirm ขึ้นรถแล้ว ขออย่างเดียวให้ถึงที่พัก ไม่ต้องรีบช่วง ไม่ต้องรีบ
ตำรวจเปิด เปิด เปิด ตำรวจ เปิดประตู ตำรวจครับ เปิด เปิด เปิดประตู มา มา ออกมาเปิด
ยอมยอมมันยอมมันยอม มันยอมมันยอม
เปิด เปิด เปิดครับ
เปิดเปิด
ยกมือ ยกมือขึ้น ยกมือ ยกมือ นั่งลง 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 นั่ง นั่ง นั่งลง นั่งกับพื้น นั่งกับพื้น เราออกไป ออกไป ออกไปครับ ไป ไปอยู่ในห้องนู้น นั่งลง ชื่ออะไร เอาหมาไปไป ครับ นะบอกจะฟันตำรวจเหรอ
ฮะบอกจะฟันตำรวจใครพูดพิมพ์
ฮะ
ไม่มีอะ
อันนี้หมายจับ ศาลธัญบุรีนะ
อ่า
นี่ชื่อเรานะ
ครับ
นะ ข่มขืนกระทำชำเราเด็ก
อ๋อลูกสาวผมใช่ไหมอ่าอ่า
ฟังก่อนดิ ข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตน
อ่าอ่า
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
หรืออ่า
และเป็นการกระทำต่อผู้สืบสันดาน
ผู้สืบสันดานครับ
ก็สรุปมีสามหมายจับเข้าใจหมายข้อหากับสิทธิ์ที่ผมแจ้งแล้วนะเขาบอกเราอ่ะ
ครับ เข้าใจครับ
เที่ยวไปตะเวนขับรถหาผู้ชายให้มาถ่ายคลิปกับเขาอ่ะ
โอ้ยผมแค่พูดกับเขางั้นแหละผมบอกอยากได้ตังค์ก็ไปหาถ่ายคลิปสิ
ฮะ
แต่เคยไม่เคยพาไปทำเลย เขาอยากได้ตังค์มาก
แล้วเราทำ ทำหนังโป๊ไหม
ๆไม่ได้ทำครับหนังโป๊
มั่นใจนะ
มั่นใจผมไม่ได้ทำหนังโป๊
โอเค
ขอเข้าไปดูข้างในก็ได้ครับ ไปเลยครับ ขออย่าเห็นเด็ก ไวเป็น วี เจ ไลฟ์สดครับอันนี้เป็น วี เจ